ทุกคนรู้หรือไม่ว่าในขณะที่ผึ้งส่วนใหญ่จะอาศัยละอองเกสรและน้ำหวานของดอกไม้เป็นสารอาหาร แต่ทว่าผึ้งบางชนิดกลับไม่มีพฤติกรรมเหมือนผึ้งทั่วไป สวัสดีครับผมเสียงปักษาในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับผึ้งแร้งหรือ vulture bee ที่พวกมันวิวัฒนาการตัวเองมาเพื่อกินซากสัตว์ เหมือนกับชื่อของมันเช่นเดียวกันกับแร้งหรือไฮยีน่า เมื่อราวๆสิบปีที่ผ่านมานักกีฏวิทยา เขาได้ค้นพบว่าไม่ใช่ว่าผึ้งทุกตัวจะกินเกสรและน้ำหวาน ลึกเข้าไปในป่าดงดิบของคอสตาริกา พวกเขาได้พบกับผึ้งสามสายพันธุ์ที่ดูเหมือนกับว่าพวกมันจะชอบซากสัตว์ที่ตายแล้วมากกว่าดอกไม้ นักกีฏวิทยาพวกเขาได้ใช้วิธีดึงดูดผึ้งหลายชนิด โดยการแขวนชิ้นไก่ดิบไว้บนต้นไม้ในป่าดงดิบของคอสตาริกา และพวกเขาก็พบว่าผึ้งบางชนิดกินทั้งน้ำหวานและเนื้อ แต่พวกมันก็มีเพียงแค่สามชนิดเท่านั้นที่กินแต่เนื้อเท่านั้น และพวกมันก็คือผึ้งแร้ง ในการศึกษาที่ตีพิมพ์เมื่อเร็วนี้นักวิทยาศาสตร์ได้เปิดเผยว่าผึ้งแร้ง พวกมันมีแบคทีเรียในลำไส้ที่เจริญเติบโตในสภาวะแวดล้อมที่เป็นกรด เช่นเดียวกันกับแบคทีเรียที่พบในลำไส้ของสิ่งมีชีวิตที่กินซากอื่นๆ เช่นแร้งและไฮยีน่า ที่คิดที่ง่ายที่สุดเกี่ยวกับผึ้งชนิดนี้ก็คือ พวกมันเป็นแตนมังสวิรัติ กล่าวก็คือพวกมันวิวัฒนาการมาจากตัวต่อ สิ่งที่ทำให้พวกมันแตกต่างจากตัวต่อก็คือพวกมันเป็นมังสวิรัติ เจสสิก้า แมคคาโร นักศึกษาปริญญาเอกด้านกีฏวิทยา จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียริเวอร์ไซด์ หรือ ucr กล่าวกับ Insider ว่านี่เป็นเรื่องที่แปลกจริงๆ ซึ่งตามปกติแล้วตัวต่อจะกินแต่เนื้อสดเนื่องจากซากสัตว์จะเต็มไปด้วยแบคทีเรีย ที่อาจทำให้ถึงตายได้เช่นซาโมเนลลาและสารพิษอื่นๆ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้สัตว์เพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้น ที่จะมีกระเพาะที่สามารถจัดการกับอาหารเน่าเสีย ควีนแมคเคโรลิก นักกีฏวิทยาจาก ucr ระบุว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ของผึ้งแร้งแตกต่างจากผึ้งทั่วไป และคล้ายกันกับที่พบในแร้งและไฮยีน่า และสัตว์ที่กินซากอื่นๆ ที่อาจจะช่วยป้องกันพวกมันจากเชื้อโรคอันตราย ความลึกลับอย่างหนึ่งที่นักกีฏวิทยาหวังว่าจะค้นพบ นั่นก็คือผึ้งแร้งมันเก็บซากสัตว์เอาไว้ในฝักพิเศษ นานมากถึงสองสัปดาห์ก่อนที่มันจะกินและให้เป็นอาหารแก่ลูกๆของพวกมัน เห็นได้ชัดว่าพวกผึ้งไม่ได้สัมผัสเนื้อเป็นเวลานานถึงสองสัปดาห์ ดังนั้นนักกีฏวิทยาพวกเขาจึงสงสัยว่ามีกระบวนการอะไรเกิดขึ้นกับเนื้อที่พวกมันเก็บเอาไว้ในฝักช่วงเวลานั้น และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดเกี่ยวกับผึ้งชนิดนี้ก็คือ ถึงแม้ว่าพวกมันจะกินซากสัตว์เป็นอาหาร แต่ทว่าผึ้งแร้งก็ยังคงผลิตน้ำผึ้งที่หวานฉ่ำออกมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ แต่ถ้าทุกคนรู้แล้วว่าอาหารของพวกมันคืออะไร จะยังคงกล้ากินน้ำผึ้งของพวกมันอยู่หรือเปล่า ทุกคนจะกล้ากินหรือไม่กล้ากินน้ำผึ้งของพวกมัน แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับผึ้งชนิดนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราช่องเสียงปักษา และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ